กฎ สาม วินาที ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วกว่าคนอื่น หากคุณฟังคลิปวิดีโอนี้จนจบ คุณจะรู้วิธีการทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น และคุณจะแซงหน้าคนอีกมากมายด้วยเคล็ดลับนี้ ผมจะบอกความจริงอย่างหนึ่งกับคุณว่า คนส่วนใหญ่มักจะมองว่า สิ่งที่จะทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จ มันจะต้องเป็นสิ่งที่ยากๆ ต้องซับซ้อน ต้องเข้าใจยาก แต่ความจริงแล้ว สิ่งที่ยอดเยี่ยมมักจะเป็นสิ่งที่เรียบง่ายเสมอ แต่คนมักจะมองไม่เห็นมัน หรือมองข้ามมันไปอย่างน่าเสียดาย ดังนั้นในคลิปนี้ ผมจะบอกความลับอันเรียบง่ายของกฎ สาม วินาทีให้กับคุณ เมื่อคุณคิดจะทำบางสิ่งบางอย่าง มักจะมีบางสิ่งที่คอยฉุดรั้งคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นความขี้เกียจ ความกังวล หรือความกลัว และจนสุดท้ายคุณก็ไม่ได้ลงมือทำมันสักที ในคลิปวิดีโอนี้ ผมจะพูดถึงกฎที่เรียบง่ายและใช้ได้จริง รับประกันได้เลยว่า ทุกคนที่นำกฎนี้ไปใช้จะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นอย่างแน่นอน กฎ สาม วินาทีอันเรียบง่ายนี้คือ หากคุณมีสิ่งที่คุณต้องทำ หรือสิ่งที่คุณอยากทำ ให้คุณนับ หนึ่ง สอง สาม และลงมือทำทันทีหลังจากคุณนับ สาม คุณสามารถใช้วิธีนี้ได้กับทุกเรื่อง คุณจะทำสิ่งใดก็ตามได้เร็วขึ้น หากคุณกำหนดเส้นตายให้กับตัวเอง หรือพูดง่ายๆก็คือ การกำหนดเวลาให้กับตัวเองนั่นเอง เมื่อคุณมีสิ่งที่คุณต้องทำหรือสิ่งที่คุณอยากทำ จงนับ หนึ่ง สอง สาม และลงมือทำมันทันที เพราะหากคุณใช้เวลามากกว่านี้ สมองของคุณจะเริ่มคิดหาเหตุผลเพื่อปกป้องตัวเอง เพื่อไม่ให้คุณต้องทำอะไรที่ต้องเหนื่อย หรือทำอะไรที่ต้องเสี่ยง สมองจะพยายามปกป้องตัวเองให้อยู่ในโซนปลอดภัย หรือที่เราเรียกกันว่า Comfort Zone แต่ Comfort Zone จะไม่ทำให้คุณก้าวไปไหน และจะไม่ทำให้คุณได้พบสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม โดยเหตุผลที่เรามักจะบอกกับตัวเองว่า ขอนอนอีกหน่อยน่า ไม่เป็นไรหรอก หรือฉันคงทำไม่ได้หรอก หรือเขาคงไม่ชอบฉันหรอก เพราะโน่นนั่นนี่จะมีเหตุผลขึ้นมาร้อยแปดพันเก้าที่จะทำให้คุณไม่ลงมือทำในสิ่งที่คุณต้องการ หรือทำมันในเวลาที่ช้าจนเกินไป และคุณเชื่อไหมว่า เหตุผลเหล่านี้ทำให้หลายต่อหลายคนยอมแพ้ ทั้งๆที่พวกเขายังไม่ได้ลงมือทำมันด้วยซ้ำ การลงมือทำทันทีหลังจากคุณนับสาม จะทำให้คุณรู้ว่า คุณจะทำได้หรือไม่ หรือคุณมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน หรือหากจะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้น คุณต้องแก้ไขหรือต้องทำอะไรต่อไปบ้าง อย่าไปคิดมากจนเกินไป เพราะคนที่คิดมากจนเกินไปมักจะไม่ได้ลงมือทำ วิธีแก้อย่างหนึ่งหากคุณคิดมากจนเกินไป และไม่ได้ลงมือทำมันสักที จงกลับไปยังความคิดแรกของคุณ ว่าครั้งแรกที่คุณเห็นหรือรับรู้ในสิ่งนั้น คุณคิดยังไง ถ้าความคิดแรกของคุณคือ คุณอยากทำมัน ให้คุณนับหนึ่ง สอง สาม และลงมือทำมันเลย จะได้รู้กันไปเลยว่าคุณทำได้หรือไม่ ไม่ต้องกลัว เพราะแม้ว่าคุณจะล้มเหลวในสิ่งนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะล้มเหลวไปตลอดชีวิต แต่ตรงกันข้าม มันจะเป็นประสบการณ์ให้กับตัวคุณ เพื่อทำให้คุณประสบความสำเร็จในครั้งต่อไป หรือประสบความสำเร็จในเรื่องอื่นๆ จากประสบการณ์ที่คุณได้รับจากเรื่องนี้ ดังนั้น หากวันนี้คุณมีบางอย่างที่คุณต้องการจะทำ อย่าเสียเวลาคิดมากอยู่เลย เพราะหลายอย่างอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่คุณคิด เวลาของคุณกำลังหมดไปเรื่อยๆ แม้ว่าคุณจะลงมือทำหรือไม่ก็ตาม แต่หากคุณลงมือทำ คุณจะได้รับบางสิ่งบางอย่างอย่างแน่นอน ไม่ความสำเร็จก็ประสบการณ์ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้ ไม่มีอะไรยากจนเกินไป ถ้าเรากล้าที่จะลงมือทำ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สุดยอดแรงบันดาลใจ สวัสดีครับ